โอเคนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับผมนะก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับผมสับเกม tabs เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของเรา และในวันนี้เราจะมาทดสอบสอนตัวละครนั่นก็คือเจ้า Rui และ Enmu อสูรข้างแรมจากเรื่อง Demon Slayer นั่นเองครับผม และจากที่เราได้สร้าง 2 ตัวนี้ไปในไลฟ์สดครั้งที่ผ่านมานะครับวันนี้เนี่ยเราจะมา test ability กันดีกว่าครับผมนะว่าเฮ้ยไอสองตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปดูกันเลย โอเคครับนะ และเราก็เข้ามาในสนามประลองกันแล้วครับผมนะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของส่วนตัวละครที่เราจะมาทดสอบในวันนี้นั่นเองครับผม นี่โอ้โหเอาดีโคตรเฟี้ยวนะ โดยด้านซ้ายมือของผมนี่ก็คือเจ้า Rui นะครับในส่วนข้างขวาของผมเนี่ยคือ Enmu นั่นเองผมนะ โอเคเอาเป็นว่าเรานี้เนี่ยหลังจากที่เราได้สร้างไปเนี่ยเราจะมาดูกันดีกว่าว่า ability ที่ผมได้สร้างไปนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากฝั่งของ Rui กันก่อนเลยดีกว่านะเอาไป 10 ตัวเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ability ของน้อง Rui จะเป็นยังไง โอเคจากนี้มาแล้วนะแล้วก็นี่ยิงไปแล้วครับผมนะ โอ้โห โอ้ my god คือน้องเขาจะโจมตีคู่ต่อสู้โดยการยิงใยแมงมุมออกมาใช่ไหมแล้วในเกมนี้เนี่ยผมก็อ่ะผมใส่เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับมันก็คล้ายๆกับการยิงใยเลยเนอะเออ ก็พอได้อยู่นะเว้ย โอเควันนะเมื่อกี้มาดูแบบกระจอกง่อยๆไปครับผมนะแหมก็เป็นแค่การ test ability ใช่ไหมแต่ครั้งนี้เนี่ยเราลองมาจัดกองทัพดีกว่าผมนะโดยกองทัพเนี่ยผมขอแบบโหดๆเลย นี่ครับผม ก็เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะมาลองดีกว่านะว่าน้อง Rui เนี่ยจะสามารถปะทะกองทัพอัศวิน 40 ตัวได้หรือไม่ ไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย โอเคจากนี้มาแล้วยังไงยังไงโอ้โหยิงมาแล้วนะ โอเค เอาดิเออ เฮ้ย นี่ขนาดมีโลกก็ไม่รอดครับผม ลากเลยเอายิงแล้วลากมาเออลากมาเออลากมาโอ้โห โลพรุนกันเลยทีเดียวเชียวโอเคจากนี้ยังไงเออนัวมากนะอาตาเออฟันอยู่เออแล้วไงโดนลุมไหมเออโดนลุมแล้วไงอ่ะบอกโดนลุมไงโอ้โห ไปเม่นแล้วก็บอกเหลือไม่กี่ตัวเท่านั้นเหลืออีกไม่กี่ตัวเท่านั้นแล้วยังไงแล้วไงโอ้โหลากด้วยโอเคยิงโดนแล้วลากลากโอ้ห้าตัวท้าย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 โอเคสองตัวสุดท้ายสองตัวท้ายโดนยิงเออเฮือปากแล้วสุดท้ายยังไงตัวท้ายตัวท้ายอู้หูเรียบร้อยครับผมแหม่แต่แปลว่า damage แรงมากเลยดูดิเฉียดขานิดเดียวนี่คือแบบเลือดทะลักตายแล้วคนนะโอเคมานะเมื่อกี้คือแบบสู้กับตัวธรรมดาคือแบบกระจอกเกินไปอ่ะเออคือแบบว่าเป็นการแค่ test เล่นๆไง test ฝีมือเล่นๆครั้งนี้เนี่ยมาของจริงเลยดีกว่าผมนะเดี๋ยวครั้งนี้แหละผมจะให้น้อง Rui เนี่ยมาท้ากับ Legacy Unit ดีกว่าอ้าวสัก Super Boxer สัก5ตัวไป5ตัวนี้ก็50,000เลยนะโอ้โหโคตรดูถูกความสามารถของ Super Boxer เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้อง Rui จะสามารถเอาชนะ Super Boxer 5ตัวนี้ได้หรือไม่ ไปดูกันเลยโอเคจากนี้ Super Boxer มาแล้วไงโอ้โหอุ้ยอุ้ยหลบว่ะ Super Boxer หลบเลยไงโอ้โหน้อง Rui ก็ยังยิงโดนเอาเฮ้ยโอ้โหโดนโดนโดนเอาตัวนี้โอ้โหโดนก็พุนดิโดนก็พุนแต่โอ้ยก็ยังต่อยว่ะ Super Boxer ต่อยต่อยแล้วเวียงต่อยแล้วเวียงโอเคนะโอ้โหตัวนี้ แตกสองสวยพี่สวย oh my god เฮ้ย ยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนเลย <laughs> โอเค มาอัพระดับกันดีกว่าผมนะ เมื่อกี้นี่เป็น Legacy Unit มันไม่เพียงพอผมนะ ครั้งนี้มาสู้กับ Secret Unit กันดีกว่าผมโดยครั้งนี้เนี่ยผมจะใส่เป็นโชกุนแล้วกัน โชกุนสัก 5 ตัว Lady Jade 5ตัวไอเจนสักตัวหนึ่งไม่พอครับผมนะ เอาซามูไรใจแอนอีก 2 ตัว โอเค น่าจะเพียงพอแล้วครับผมนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้อง Rui จะสามารถเอาชนะ Secret Unit ของผมได้หรือไม่ ไปดูกันเลย โอเคจากนี้มาแล้วแล้วก็อุ้ยโอ้ย Lady Jade ปล่อยมาปล่อยมาแล้วโอ้โห บินเลย บินแล้วไงบินบอกโอ้โหยิงย้ายคนละยิงไปสไปเดอร์แมนเฮ้ยน้อง Rui เล็งตัวใหญ่ก่อนครับผมนะโอเคเล็งตัวใหญ่ก่อนเล็งตัวโอ้โหแต่ดึงไม่ไปแค่ตอนนี้โอ้โหโดนลุมอยู่โดน Lady Jade ลุมโดน Lady Jade โอ้โหโดนลุมอะโอ้โหโชกุนโอ้โหอะไรบ้างไม่รู้ครับนะโดนลุมแล้วก็บินบินขึ้นไปแต่บอกว่าบินแล้วไงบินแล้วไงโอ้โหวันนี้ลากตัวใหญ่มาตัวใหญ่ทำอะไรไม่ได้เลยครับผมนะทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โหแล้วตายแล้วโอ้ตายแล้วด้วยโอ้ my god ตายแบบตายกลางอากาศด้วยนะเว้ยปกติสไปเดอร์แมนนี่คือต้องยิงขึ้นฟ้าใช่ไหมอันนี้คือยิงลงดินโอเคลงมาแล้วครับนะลงมาแล้วแล้วไงโอเคตอนนี้ยิงไปโอเคโอ้โหโดนลุมตัวใหญ่โดน ไม่ไหววะเอ้ยแต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับนะโอเคเมื่อกี้สู้กับ Secret Unit เนี่ยอาจจะแบบเกินไปหน่อยนะครับแต่ว่าน้องเขาเป็นแค่อสูรข้างแรมเองนะอาจจะไม่ได้โหดขนาดอสูรข้างขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองเอามาปะทะกับเจ้า Demon Slayer ไหม แบบ Demon Slayer ธรรมดาเลยมันเป็นแบบว่าเป็นตัวลูกกระจอกของหน่วยนะครับผมนะ32 คนน่าจะไหวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้อง Rui จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ไปดูกัน โอเคจากนี้ Demon Slayer ทั้งหลายมาแล้วไงโอ้โหน้อง Rui ยิงมาแล้วนะแต่ Demon Slayer ปัดได้ว่ะเอาเว้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามันทั้งหมดทั้งมวลพยายามลากเข้าไปนะพยายามชาร์จน้อง Rui เข้าไปบอกว่าโอ้แกเป็นแค่อสูรเด็กเท่านั้นแค่เนี้ยชิวๆโอเคตอนนี้โอ้โหโดนลุมเข้าไปโอ้โหโดนปักปักเออเออเออโอ้เอาแล้วเข้าไปครับแล้วยิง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 เอายิงเข้าไปโอ้โห กลายเป็นบอลอีกแล้วเนี่ยพยายามจะปั้นลูกบอลเหลือเกินนะไม่ใช่ยาบินเข้าไปก็นะโอ้โหแล้วโกรธแล้วโกรธแล้วแกบังอาจแกบังอาจมาฆ่าครอบครัวฉันโอ้โหโกรธโกรธมากโกรธมากแล้ววันนี้ตัวนี้เหลือไม่กี่ตัวโอ้โหมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้วตัวนี้โอ้โหมองไม่เห็นโอ้โหบินอีกแล้วโอ้ my god มันเยอะไปป่าวะสงสารหน่วยพิฆาตอสูรเลยดูดิคือแบบโดนทิ่มแทงหนักมากน่าจะพรุนเลยแหละโดนปักขนาดนี้โอเคครับนะและสุดท้ายเดี๋ยวเราจะลองจับน้อง Rui เนี่ยมาปะทะกับน้องทันจิโร่ดีกว่าผมนี่คือในเรื่องเนี่ยเขาได้สู้กันใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน้อง Rui จะสามารถแก้แค้นจากในอนิเมะได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย โอเคจากนี้ทันจิโร่มาแล้วแล้วน้อง Rui ยังไงโอ้โหยิงไปแล้วนะยิงไปรัวๆแต่ทันจิโร่ปัดได้โอ้โหแบบแค่นี้แก้วไงแก โอ้โห เอาอยู่ว่ะเฮ้ยอย่างนี้มันเหมือนในอนิเมะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราลองเอากิยูมาช่วยดีกว่าดูสิว่าถ้ามี2ตัวละครนี้แล้วเนี่ยทันจิโร่เนี่ยจะสามารถเอาชนะน้อง Rui ได้หรือไม่ไปดูกัน โอเคจากนี้มาแล้วนะแล้วทันจิโร่ โอ้โหดาบเดียวเหมือนในอนิเมะเลยครับผมถือว่าสเกลพลังนี้สมจริงใช้ได้เลยนะเนี่ยโอเคครับผมนะเมื่อกี้เราดูทางฝั่งของน้อง Rui ไปแล้วในครั้งนี้เนี่ยเรามาลองทางฝั่งของ Enmu ดูบ้างดีกว่าผมนะเอามาลองกับ Enmu กันบ้างดีกว่านะโดย Enmu เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา test ability คร่าวๆของนางก่อนแล้วกันนะครับผมนะมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปชมกันเลย โอเคจากนี้ Enmu มาแล้วแล้วก็โอ้โห มนต์อสูรโลหิตจงหลับครับผมนี่ ดอกเดียวแตกจงหลับ หลับจริงว่ะ หลับไม่ตื่นเลยนะจงหลับนี่เอาดีโคตรเท่จงหลับนี่จงหลับจงหลับและตัวสุดท้ายยังไงโอ้โหอยู่อย่างไกลอย่างไกลจอนี้ทั้งสองได้ปะทะกันแล้วแล้วก็ปล่อยบนอสูรจงหลับเรียบร้อยครับผมไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับผมสำหรับน้อง Enmu นะครับโอเคมาลองกันที่กองทัพบ้างดีกว่าเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะจัดกองทัพใกล้เคียงกับน้อง Rui เลยสัก44ตัวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้อง Enmu จะสามารถเอาชนะกองทัพ The King 44 ตัวได้หรือไม่ ไปชมกัน โอเคจังหวะนี้มาแล้วก็นะแล้วก็โอ้โหยิงไปแล้วนะ Enmu ยิงไปแล้วโอ้โหแล้วพักด้วยแกบังอาจมาทำให้แผนของข้าเสียฉันจะไม่ยอมโอ้โหเจ้าดีอัศวินชาร์จว่ะชาร์จแล้วโอ้โหโดนหลับจงหลับไปทีนึงตายไปโอ้โหตายเลยครับผมนะเอ้ยผมตอนนี้อัศวินพยายามชาร์จแล้วก็โอ้โห Enmu มือด้านขวาของ Enmu ก็นะตอนนี้ผมใส่ skill กินนะบอกนะโอเคโอ้โหเมื่อโอ้โหกินเข้าไปโอ้โห ใครชาร์จเข้ามาเนี่ยโดนน้อง Enmu จับกินหมดแน่นอนครับผมโอ้โห The King ยังไง The King รอดไหมโอ้โหยังรอดอยู่จงหลับรอดเดียวไม่ไหวว่ะโอ้โหแปลว่า The King นี่มีพลังพอสมควรเลยผมนะก็เลยอื่นมาโอเคโอ้โหโดนผลักก็ไม่ไปโดนผลักก็ไม่ไปต้องมึนไปมึนงงไปว่าตอนนี้ Enmu ต้องเคลียร์ลูกกระจอกก่อนพอเดี๋ยว The King ยังไงตอนนี้ The King ตายเหอะโอเคโอ้โหเรียบร้อยผมจะตายแล้วก็นะ Enmu บอกสบายมากแค่นี้ใครชาร์จเข้ามาก็โดนจับกินนะบอกเลยดูว่าโอ้โหมันมากมันมากดูได้ป่ะกินจงหลับจงหลับแล้วก็จงหลับตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วเหลือไม่กี่ตัวแล้วอัศวินตัวนี้พยายามจะชาร์จแล้วยังไงโอ้โห Enmu กระโดดลงโคตรเฟียวแล้วไง2ตัวสุดท้ายโอเคและตัวสุดท้ายยังไงโอ้โหติด bug แต่ Enmu เดินมาหาถึงที่โอ้โหเรียบร้อยครับผมกองทัพ The King 44 ตัวโดน Enmu ทำให้ไหลตายหมดเลยครับผมมากันต่อที่ Legacy Unit ดีกว่าตอนนี้ผมจัด Super Boxer 5 ตัวเหมือนกับน้อง Rui เลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าถ้าน้อง Rui ทำได้เนี่ยน้อง Enmu จะสามารถทำได้หรือไม่ ไปชมกัน โอเคจังหวะนี้มาครับ Enmu มาแล้วก็โอ้โหดูดพลังไป จงรับเป็นดีโอ้โห Super Boxer บอกแค่นี้ยังไม่สามารถทำอะไรได้ฉัน โดนมึนไปก็มันไม่รอดอยู่ดีแล้วยังไงโอ้โหพยายาม Super Boxer พยายามชาร์จ Enmu กระโดดหลบเอาวะโอ้โหโดนโอ้โหโดนหมัดนี้เต็ม หมัดนี้หลบไม่ได้หมัดนี้หลบไม่ได้แล้วไงดูต่อแต่ Enmu ดูได้แค่ทีละคนเท่านั้นครับนะ Enmu โดนทีละคนตอนนี้ยังไงโดนโตนต่อยไปแย่แล้ว Enmu แย่แล้วนะโดนลุมต่อยโดนลุมต่อยแต่บอกเลยฉันเป็นอสูรข้างแรมนะเว้ยฉันจะไม่ทำให้มูซันผิดหวังฉันจะโอ้โห Enmu โกรธแล้วอันนี้โกรธโอ้โหโกรธแกเก็บอาจบางอาจมาขัดขวางแผนของฉันเอ้ยเอาวะโอ้โหโกรธแล้ว น่ากลัวมากนะเอาดิโกรธแล้วเว้ยโกรธแล้วเว้ยแก กล้าดีไงกล้าดียังไงดูต่อจงหลับจงหลับไปจงหลับไปจงหลับไปโดนต่อยเอ้ยพูดเดี๋ยวละว่าโกรธอีกแล้วโกรธอีกแล้วแม่งไม่จบสักทีไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมชนะว่ะแล้วชนะท่าเท่เลยนะโอ้โหโอเคครับผมนะมากันต่อที่ Secret Unit ดีกว่ามาเมื่อกี้น้อง Rui พ่ายแพ้กับ Secret Unit ครั้งนี้ผมเอาแค่9ตัวพอแล้วกันนะ 34,000 ราคาก็ต่างกัน10เท่าแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้อง Enmu ของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะ Secret Unit นี้ได้หรือไม่ไปชมกันเลย โอเคจากนี้ Enmu มาโอ้โหเลดี้เจดปล่อยมาแล้วไงโอ้โหกระเด็นว่ะต้องมนไปต้องมนเลดี้เจดไปกันนะตอนนี้โอ้โหทุกอย่างชาร์จเร็วมาก Enmu เร็วมากแล้วไง Enmu จะทำไง Enmu จะทำไงโอ้โห Enmu โกรธมากโอ้โห Enmu โกรธเลยชาร์จขนาดนี้โกรธแล้วครับนะโกรธเร็วมากครับนะก็ไม่ธรรมดาอยู่นะโอ้โหแต่โดนโชกุนลุมสกรรมอ่ะแต่ไม่เป็นไรมือด้านซ้ายของเขายังมีประโยชน์มือด้านซ้ายของเขามีประโยชน์ตอนนี้โอ้โหตอนนี้นัวมากตอนนี้นัวมากนะโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยตัดได้อยู่นะตัดได้อยู่ตัดได้อยู่โอ้โหไม่รอดครับผมก็เข้าใจเลยนะอสูรข้างแรมแต่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะเดี๋ยวเรามาลองสู้กับหน่วยพิฆาตอสูรดีกว่าผมนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเริ่มจากทันจิโร่แล้วกันนะคือแบบ basic สุดละทันจิโร่ <laughs> ดูสิว่าถ้า Enmu มา1-1กับทันจิโร่เนี่ยดูสิว่าจะเป็นยังไงไปชมกัน โอเคจอดนี้มาแล้วนะ Enmu มาแล้วยังไงโอ้โหปล่อยต้องมนทันจิโร่ไปหนึ่งทีครับนะทันจิโร่บอกแค่นี้ไม่เป็นไรแค่นี้เจ็บๆแล้วก็โอ้โหพยายามชาร์จ Enmu แต่ Enmu ก็ยังหลบได้ว่ะเอ้ยฉันก็มีฝีมือนะเว้ยแกตอนนี้เอ็นชาร์จอีกรอบหนึ่งให้รอบโดนดับไม่โดนว่ะโอ้โหโดนฟันนิดหนึ่งโดนฟันไปนิดหนึ่งครับนะตอนนี้โอ้โหทันจิโร่ปาวาลีว่ะเอาเว้ยตอนนี้ปา โอ้ my god Enmu ชนะว่ะแต่ว่ามันเหมือนในอนิเมะเลยเนี่ยในอนิเมะถ้าเกิดว่าผมเชื่อว่าถ้า Enmu 1-1กับทันจิโร่ตรงๆเนี่ยก็ไม่ชนะหรอกนะใช่ไหมต้องมีพวกพ้องไงแบบคนเดียว1-1อาจจะไม่รอดแต่ถ้ามีพวกพ้องอาจจะชนะไงเดี๋ยวเราลองเอาน้องอิโนสุเกะมาช่วยกันดีกว่าผมนี่โอเคครับนะเดี๋ยวเราลองเอาน้องอิโนสุเกะมาช่วยกันดีกว่านะดูซิว่าถ้ามี2ตัวเลยเนี่ย Enmu ยังจะชนะอยู่ไหมไปดูกัน โอเคจากนี้มาแล้วครับนะก็โอ้โหพักไปหนึ่งทีพักไปหนึ่งทีเจ็บๆนะจังหวะนี้ทันจิโร่ทันจิโร่พยายามชาร์จแต่อิโนสุเกะก็พยายามชาร์จเหมือนกันเอาไว้จังหวะนี้2ตัวโอ้โหโดนฟัน Enmu โดนฟันไปเยอะมากนะตอนนี้ Enmu เจ็บมากบอกเลย Enmu เจ็บมากและทันจิโร่พยายามชาร์จทันจิโร่ต้องช่วยเพื่อนหน่อยทันจิโร่ไม่ช่วยเพื่อนเลยจังหวะนี้อิโนสุเกะทำงานเยอะมากนะตอนนี้อิโนสุเกะทำงานหนักมากแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับผมโคตรเท่ดูดาบนี่คือแบบอยู่ตรงคอเลยนะเหมือนในอนิเมะเปียบเลยครับนะทันจิโร่คนเดียวไม่สามารถชนะได้แต่ถ้ามีอิโนสุเกะอยู่แล้วก็สามารถเอาชนะได้วะโอเคครับนะและศึกครั้งสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะลองจับน้อง Enmu และน้อง Rui มาปะทะกับแก๊งพระเอกดีกว่าครับผม นี่โอเคก็ผมนะก็นี่ก็ผมนะเป็นแก๊งพระเอก4ตัวก็ผมนะก็จะมีทันจิโร่อิโนสุเกะเซนิสึแล้วก็เนซึโกะครับผมนะส่วนด้านข้างนี่ก็คือแบบเป็นหน่วย Demon Slayer ธรรมดาโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าอสูรข้างแรม2ตัวนี้เนี่ยจับมือกันจะสามารถเอาชนะแก๊งพระเอกของเราได้หรือไม่ไปชมกันเลย โอเคจากนี้มาแล้วนะแล้วก็โอ้โหเนซึโกะชาร์จมาโอ้โหเตะไปหนึ่งทีเตะเบ้าหน้าหนึ่งทีครับนะโอ้โหแล้วมาดูน้อง Rui ตอนนี้น้อง Rui โดนลุมก็ได้ตอนนี้เฮ้ยฝั่งกันชัดเจนแล้วตอนนี้อิโนสุเกะกับเนซึโกะเอาน้อง Rui ก่อนครับนะส่วนทันจิโร่ก็ไปเอากับ Enmu เว้ยเอาว่ะตอนนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตอนนี้ Enmu กำลังกิน <laughs> Enmu กินอิโนสุเกะอยู่อะ เฮ้ย โอ้ไม่ใช่เว้ยตายแล้วตายแล้วตายอย่างเขียดเลยผมนะในเมื่อไหนๆนะเอาหน่วยข้างๆออกไปนะ4 vs 2อีกรอบหนึ่งแก้มือไปดูกันใหม่ โอเคจากนี้มาเนสโกะมาแล้วโอ้กระโดดเตะ Enmu ไปหนึ่งทีครับนะ Enmu ไปหนึ่งทีแล้วยังไงลุยโอ้โหเซนิสึก็ปัดลุยไม่ได้นะเตะเซนิสึโดนใจมามุมอยู่แต่เอาว่ะตอนนี้ลุยกันนะตอนนี้แบ่ง2-2ชัดเจนครับนะเซนิสึกับเนสโกะก็เอาลุยอยู่ครับนะเฮ้ยถือว่าเป็นการมีระเบียบมากมีระเบียบมากนะตอนนี้น้องลุยโอ้โหน้องลุยก็พิโรธมีพิโรธแต่ตอนนี้สองตัวนี้ยังไงสองตัวนี้ยังไงได้อยู่แล้วเฮ้ยไม่นะโอ้โหเนสโกะอิสเกะตายแล้วนะโอเคตอนนี้เหลือ Enmu เอาเฮ้ยโอ้โห ลุยได้นะนายยิงฝั่งตัวเองทำไม โอ้โหเรียบร้อยครับผมถ้าไม่มี Demon Slayer เมื่อกี้ไม่รอดจริงๆครับผมนะแกงพระเอกทำสุดฝีมือแล้วก็ยังไม่ชนะเลยครับผมนะก็สูสีอยู่นะครับผมโอเคนะครับนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละคร Rui และ Enmu จาก Demon Slayer เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะก็จะขอบอกกันเลยครับผมนะว่า2ตัวละครเนี่ยผมได้สร้างมันในไลฟ์สดครั้งที่ผ่านมานะครับนะถ้าใครอยากดูเนี่ยก็สามารถกดตัว i มุมขวาบนกลับไปดูได้เลยนะครับผมนะก็เฮ้ยถือว่า2ตัวนี้เนี่ยทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับเนี่ยก็คือว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับนะว่าน้องๆเขาคืออสูรข้างแรมนะจะให้มาเทียบ ability กับอสูรข้างขึ้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมนะก็ถือว่าอสูรข้างแรมทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็สุดยอดแล้วนะครับผมนะก็โอเคก็สำหรับใครที่อยากให้ผมสร้างตัวละครไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมสเกมเมอร์ซีขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับนะก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม bye จ้า